ขอพลิกสู้จีนเดือดส่อง 6 เรื่องเด็ด Suzuki e VITARA รถไฟฟ้าจัดเต็มรุ่นแรกของค่ายลุ้นขายไทยปลายปีนี้ราคาสุดเร้าใจ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ อย่างที่หลายคนรู้นะครับว่าทางซูซูกิกำลังจะปิดโรงงานในบ้านเราช่วงสิ้นปี 2025 นี้ แต่เขายืนหยัดไม่ไปไหนยังคงทำตลาดในบ้านเราอย่างต่อเนื่อง เน้นที่รถเล็กราคาคุ้มค่าเช่นเคย ตามที่มีข่าวออกมาว่าปลายปีนี้จะมีการเปิดตัวรถถึง 2 รุ่นด้วยกัน คันแรกคือ Suzuki Fronx รถ SUV ขนาดกระทัดรัดพร้อมขุมพลังไฮบริด และคันที่ 2 ซึ่งเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือเจ้า Suzuki e VITARA รถไฟฟ้ารุ่นแรกของค่ายที่มาพร้อม DNA สายลุยขนาดกระทัดรัดคล่องตัวตามสไตล์ของแบรนด์ คลิปนี้ที่สุดจะพามาส่องทั้ง 6 เรื่องเด็ดของ Suzuki e VITARA คันนี้พร้อมรีวิวขับจริงจากเมืองนอกอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องที่ 1 มิติตัวถังและแพลตฟอร์มไฟฟ้า เจ้า Suzuki e VITARA ถือว่าเป็นรถในกลุ่ม B-SUV ตัวรถมีความยาว 4.275 เมตร กว้าง 1.8 สูง 1.635 ระยะฐานล้อยาว 2.7 เมตร ระยะต่ำสุดจนถึงพื้นหรือ ground clearance อยู่ที่ 18 เซน ถ้าหากจะเทียบกันกับ Toyota Yaris Cross ให้ทุกคนเห็นภาพ เจ้า e VITARA จะสั้นกว่า 3 เซนครึ่ง แต่ตัวรถจะกว้างกว่า 3 เซน สูงกว่า 2 เซน ฐานล้อยาวกว่าถึง 8 เซนติเมตร แต่ใต้ท้องรถจะเตี้ยกว่า 3 เซน ถือว่าสูสีคู่คี่กัน แต่ว่า e VITARA กลางลำตัวรถจะมีความยาวมากกว่า ความกว้างภายในห้องโดยสารน่าจะมากกว่า Yaris Cross เจ้า e VITARA ใช้พื้นฐานแพลตฟอร์ม heartect-e ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ มีจุดเด่นที่โครงสร้างน้ำหนักเบา ป้องกันไฟฟ้าแรงสูงได้ดี แถมพื้นที่ภายในกว้างขวาง เพราะสามารถยืดฐานล้อได้ยาวสั้นตามใจชอบ และระยะยื่นหน้าหลังที่สั้นทำให้ตัวรถมีความคล่องตัวสามารถขับลุยได้ดียิ่งขึ้น เรื่องที่ 2 ขุมพลังและระบบขับ 4 ที่ลุยได้จริง เจ้า Suzuki e VITARA มีขุมพลังและแบตเตอรี่ให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบ เริ่มกันที่รุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อน 2 ล้อแบบ Standard Range มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุด 144 แรงม้า แรงบิด 189 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ LFP ขนาด 49 กิโลวัตต์อาวรุ่นกลางเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อแบบ Long Range มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนกันกำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น 174 แรงม้า แรงบิดเท่าเดิม 189 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ LFP ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 61 กิโลวัตต์อาวส่วนรุ่นท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นแบบ Long Range ระบบขับ 4 แบบ All Grip E ประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า 174 แรงม้า ด้านหลัง 65 แรงม้า ให้กำลังรวมสูงสุด 184 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ LFP ขนาด 61 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน ARAI ของอินเดีย และรองรับ DC Fast Charge สูงสุด 150 กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก 15-70% ได้ภายในเวลา 30 นาที e-Vitara มาพร้อมโหมดการขับขี่ทั้ง Eco Normal Sport และโหมด Snow เพิ่มการยึดเกาะบนถนนลื่น และมีโหมด Regen ที่จะเปลี่ยนการขับคันเร่งเป็นแบบ One Pedal เมื่อยกคันเร่งมอเตอร์จะหน่วงมากกว่าเดิมเพื่อเก็บไฟเข้าในแบตเตอรี่มากขึ้นและทำงานได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง นอกจากนี้ในรุ่นขับ 4 จะมีโหมด Trail ช่วยให้ลุยทางฝุ่นได้ดีขึ้น ด้วยการใช้เฟืองท้ายแบบ Limited Slip Differential ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าของรถคันนี้มีชื่อว่า e-Axle ซึ่งรวมทั้งมอเตอร์และอินเวอร์เตอร์เข้าด้วยกัน จับคู่กับแบตเตอรี่ LFP ที่ทำให้ตัวรถมีความคล่องตัว ส่วนระบบขับ 4 มีชื่อเรียกเท่ๆว่า All Grip E ประกอบไปด้วย e-Axle ทั้งเพลาหน้าและหลัง ช่วยให้ตัวรถควบคุมและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นในทางออฟโรด ทาง Suzuki ยังโชว์วิดีโออีกว่าเจ้า e-Vitara ลุยได้ดีแค่ไหน แม่เหมาะสมกับเป็นรถไฟฟ้าสายลุยของ Suzuki เขาจริงๆ แบตเตอรี่ของรถคันนี้ผ่านการทดสอบทั้งอากาศร้อนจัดและเย็นจัดที่อุณหภูมิตั้งแต่ติดลบ 30 องศาเซลเซียสไปจนถึง 60 องศา ซึ่งมาจากระบบการจัดการความร้อนและระบบหล่อเย็นที่ดี ผ่านการทดสอบความทนทานมั่นใจได้หายห่วง ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องต่อไป ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องที่ 3 ดีไซน์ภายนอกแข็งแรงบึกบึน ดีไซน์ของ Suzuki e VITARA มีพื้นฐานมาจากรถต้นแบบอย่าง EVX Concept ที่เปิดตัวเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนมาพร้อมแนวคิด High Tech and Adventure ผสานความล้ำของรถไฟฟ้าเข้ากับความแข็งแกร่งตามสไตล์รถ SUV สังเกตได้ว่าดีไซน์จะมาในแนวเหลี่ยมสันพร้อมมัดกล้ามที่ดูแข็งแรงบึกบึน ไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ Matrix LED แบบ 3 point 3 จุด พร้อมไฟหน้า LED ไฟท้าย LED แบบ 3 point เหมือนกัน และสีภายนอกแบบ Two Tone ให้ความรู้สึกเป็น 3 มิติ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวรถดีไซน์ให้เน้นความลู่ลม ด้วยล้ออัลลอยลาย Aero ขนาด 18-19 นิ้ว ช่องดักลมแบบ Smart Grille พร้อม Adaptive Shutter เปิดปิดอัตโนมัติด้วยไฟฟ้า แต่ยังมีแผ่นปิดใต้ท้องรถและสปอยเลอร์หลังทำให้อากาศไหลผ่านตัวรถได้ดีขึ้นอีกด้วย เรื่องที่ 4 ออปชันและระบบความปลอดภัยจัดเต็ม เจ้า e-Vitara ยังคงคอนเซปต์เดียวกับภายนอก ผสานความทันสมัยจากหน้าจอต่างๆ กับดีไซน์ภายในที่ดูแข็งแกร่ง ออปชันที่น่าสนใจมีทั้งโทนสีการตกแต่งแบบ two-tone ดำน้ำตาล ภายในบุนุ่ม soft touch ช่องแอร์แนวตั้ง 4 ช่องให้ความหรูหรา จอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้ว จอกลางแบบสัมผัส 10.1 นิ้ว คอนโซลกลางแบบ 2 ชั้นเก็บของได้เยอะ พร้อมเกียร์แบบปุ่มหมุน Shift by Wire ไฟห้องโดยสาร Ambient Light ปรับได้หลากสี แท่นชาร์จไร้สาย เครื่องเสียงจากแบรนด์ Infinity หลังคากระจกพาโนรามิกแบบครึ่งบานที่เปิดไม่ได้ แต่ก็ยังมีม่านมาให้นะจ๊ะ นอกจากนี้ยังมีเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 10 ทิศทาง เบาะคู่หน้าพร้อมระบบระบายอากาศ เบาะหลังปรับเอนได้เลื่อนหน้าหลังได้ แถมพับได้แบบ 40 20 40 ระบบปรับอากาศมีกรอง PM 2.5 ส่วนระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้ให้มาแบบครบครัน เริ่มด้วยโครงสร้างนิรภัย ถุงลม 7 ตำแหน่ง ระบบแจ้งเตือนลมยาง TPMS เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังกล้องรอบคัน 360 องศา เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮ ไฮไลท์เลยคือระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ระดับ 2 มีระบบที่น่าสนใจทั้ง Adaptive Cruise Control ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ป้องกันการออกนอกเลนไฟสูงออโต้เตือนมุมอับสายตา เตือนมุมอับเมื่อถอยหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเข้าโค้ง Active Cornering Control พร้อมระบบช่วยเบรกหลังเกิดการชน Multi Collision Braking ด้วยตัวระบบ ADAS จะทำงานภายในเวลาเสี้ยววินาทีในเหตุการณ์ฉุกเฉินเพื่อช่วยชีวิตเรานะครับ เรื่องที่ 5 รีวิวขับจริงจากต่างประเทศ แม่ดูสเปครถก็ดูน่าสนใจดี แต่ขับจริงจะเป็นยังไง เราเลยขอพาทุกคนบินลัดฟ้ามายังแดนผู้ดีประเทศอังกฤษ จากช่อง Electrifying ภายนอกคันนี้น่าจะเป็นฝาแฝดกับ Toyota Urban Cruiser ที่ขายในยุโรป สเปคตัวรถเขาบอกว่าน่าจะพอลุยได้อยู่ แต่ความสูงใต้ท้องรถแค่ 18 เซนนิดๆอาจจะน้อยไปหน่อย ภายในตัวรถคันนี้จะมีสีดำล้วน เพราะภายใน two-tone จะมีให้เลือกเฉพาะสีภายนอกบางสี เช่นสีขาวกับสีเขียวเท่านั้น ดีไซน์ภายในโดยรวมดูแข็งแกร่ง เขาสังเกตว่าจอมาตรวัดมีส่วนสีดำที่ใช้งานไม่ได้มากเกินไปทำให้ดูแปลกๆ ส่วนดีไซน์ช่องแอร์ไม่ได้อยู่ตรงกลางกับคอนโซลทำให้คนชอบความสมมาตรความเป๊ะอาจจะหงุดหงิดได้ แต่สิ่งที่เขาชอบคือการเปิดปิดแอร์หรือปรับเสียงยังมีปุ่มจริงให้มาอยู่ไม่ต้องปรับในจอเพียงอย่างเดียว ที่ด้านหลังมีพื้นที่วางขาให้มาพอสมควร คนรีวิวสูง 169 เซนนั่งพอสบายได้อยู่ แต่รู้สึกว่าพื้นตัวรถค่อนข้างสูง คนที่ตัวสูงและขายาวกว่านี้อาจจะรู้สึกว่านั่งแล้วเข่าชันขึ้นมานิดหนึ่ง พื้นที่เก็บของด้านหลังมีมาให้ 238 ลิตร ถ้าเลื่อนเบาะหลังไปด้านหลังสุด แต่ถ้าเลื่อนเบาะมาหน้าสุดจะเพิ่มขึ้นเป็น 306 ลิตร ส่วนเรื่องสมรรถนะไม่ได้แรงมาก ทำอัตราเร่ง0ถึง100ได้ภายในเวลา 7.4 วินาทีในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่วนรุ่นขับ 2 จะอยู่ที่ 9.6 วินาที การขับขี่ค่อนข้างดี เราได้ยินเสียงยางบนถนนและเสียงลอดมาจากขอบประตูหลังคาพอสมควร ตอนเข้าโค้งอาจจะต้องรู้สึกว่าหมุนพวงมาลัยเติมเพิ่มกว่าเดิมเล็กน้อย ส่วนโหมดการขับขี่พอปรับมาที่โหมดสปอร์ตตัวรถตอบสนองดีขึ้น ที่น่าสนใจเลยคือโหมด Regen ที่เราสามารถขับแบบ One Pedal เมื่อปล่อยคันเร่งแล้วตัวรถจะลดความเร็วจะถึงจุดหยุดนิ่งได้เลย พร้อมได้ไฟในแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้น และยังสามารถปรับระดับ Regen ได้ 3 ระดับ แต่ต้องเข้าเมนูหลายขั้นตอนหน่อยและปรับตอนจอดรถเท่านั้น ต่างกับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ที่จะปรับได้ทันที ทัศนวิสัยถือว่าค่อนข้างดีมองเห็นรอบคันได้ชัดเจน แต่พวงมาลัยรู้สึกว่าใหญ่ไปนิดนึงสำหรับรถไซส์นี้ ตอนเข้าโค้งตัวรถจะมีอาการโคลงเคลงเล็กน้อย แต่การขับขี่โดยรวมยังถือว่าใช้ได้ คนรีวิวสรุปเอาไว้ว่า Suzuki e VITARA คันนี้ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษไปกว่าคู่แข่งในอังกฤษ ยกเว้นระบบขับ4 All Grip E ที่พัฒนามาได้ดี แต่โดยรวมแล้วดูเป็นรถที่จะธรรมดาเกินไป ไม่ได้โดดเด่นเหมือนเพื่อนร่วมค่ายอย่าง Swift หรือ Jimny แต่ก็ต้องรอดูราคากันอีกทีนะครับ เรื่องที่ 6 ราคาคาดการณ์ในไทย เจ้า Suzuki e VITARA กำลังจะเปิดราคาในอินเดีย ซึ่งคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วง 2 ล้านถึง 3 ล้านรูปี คิดเป็นเงินไทยประมาณ 758,000 ถึง 1,140,000 บาท ซึ่งมีรายงานว่า e VITARA ที่ขายในบ้านเราจะนำเข้ามาจากอินเดียทั้งคัน ถ้าลองเทียบราคากับรุ่น XL6 ที่ขายในอินเดียกับราคา XL7 ที่ขายในไทย สเปคใกล้เคียงกันคุ้มพลังไฮบริดณวันที่ทำคลิปนี้ บ้านเราจะขายแพงกว่าที่อินเดียประมาณ 34%ถ้าคำนวณด้วยสัดส่วนเดียวกัน คาดการราคาในไทยของเจ้า Suzuki e VITARA อยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 1,528,000 บาท แต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าการนำรถจากอินเดียเข้ามาขายในไทยไม่ได้สิทธิพิเศษยกเว้นภาษีนำเข้าเหมือนการนำเข้ามาจากจีนหรือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ดังนั้น e VITARA อาจมีราคาขายในไทยสูงกว่าที่คาดกันไว้อีกพอสมควร ถ้ามีการเพิ่มฐานการผลิตในอินโดนีเซีย และนำเข้ามาขายแบบ XL7 ก็น่าจะมีราคาสู้ BSUV ในบ้านเราได้สบายๆ ในราคาที่เราคาดการไว้เลยครับ และทั้งหมดนี้คือที่สุดพาทุกคนมาเจาะ 6 เรื่องเด็ดของเจ้า Suzuki Vitara รถไฟฟ้ารุ่นแรกของค่าย ที่รวมจุดแข็งของแบรนด์เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ทั้งขนาดกระทัดรัดพื้นที่กว้างขวางและระบบขับสี่อันเลื่องชื่อ ผสานกับขุมพลังไฟฟ้าที่เน้นความทนทาน มาดูกันว่าถ้ารถคันนี้ขายในไทยแล้วจะเป็นยังไง สู้คู่แข่งได้ไหม และคุณผู้ชมนะครับ คิดว่าเจ้า e VITARA เป็นยังไงบ้าง อยากให้ขายในไทยที่ราคาเท่าไหร่ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ